ซึ่งเรามี 5 step เนี่ยมันดียังไง อย่างเช่นกรณีตอนนี้ยอดฮิตคือแบบฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท
อืม
ซึ่งผมอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเพิ่มอีกแค่หมื่นกว่าบาท แต่คุณได้ผ่อนถูกกว่าเยอะมากเลย
ใช่ครับ
คุณ save ดอกไปอีกหลายหมื่นบาท
ถูกต้อง
ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายขึ้นด้วย
ใช่ก็เป็นทางเลือกให้กับคุณนะครับ
นะคะ
อืม
เราก็เลยเสนอหลาย ๆ โปรให้เลือก
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรา 3 คนใช่ไหมฮะ เป็นตัวแทนแห่ง CTB Group
ครับ
จริง ๆ ต้องเป็น CTTB
อืม
จริง ๆ เรามี 4 คนวันนี้เราขาดเฮียตีไป
อืม
เฮียตีประชุมอยู่ห้องนู้น
อ๋อ
ใช่
นะ
วันนี้ติดประชุม
วันอาทิตย์เราก็ยังไม่หยุดทำงานนะ
ใช่ครับผม
เพื่อโปรโมชั่นที่ดี เพื่อยอดขายที่ดี เพื่อทีมงานที่ดี
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุด
ครับผม
ทำงานไม่หยุดกันจริงๆนะเมื่อคืนได้ข่าวว่านอนเที่ยงคืน
ใช่ครับผมรับจ็อบ
รับจ็อบกว่าจะถึงบ้านใช่ไหมฮะ
รับจ็อบ ใช่ใช่ครับ
โอเควันนี้ก็ตื่นเช้าด้วย
อืม ใช่ครับ
ตื่นกี่โมง
วันนี้เราจะมา
ตื่นกี่โมงไหนเช้า
ตื่นกี่โมงอ่ะตื่นกี่โมง
ตี 4กว่า
ตี 4กว่า นั่นผมเปล่า
ผมด้วย
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับนะแบงค์
<laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ
โปรโมชั่นอีกแล้วนะครับทุกๆช่วงต้นเดือนเราจะมีโปรโมชั่น
ใช่ครับ อ่า แล้วเดือน
วันนี้เราโปรโมชั่นรุ่น
นิสสันอเมร่าครับผม
นิสสันอัลเมร่า
อืม
นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
อืม
สาวสวยมาร่วม เขาเรียกอะไรใช้คำว่าอะไรนะฮะร่
ใช่
สาว
วมอะไรร่วม featuring
พออะไร
เออ
ใช่ไหมหรือเปล่า
featuring
ใช้คำว่า
ได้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 
เอาดีๆเอาดี
ได้ใช่ไหม
ได้ได้แล้วแต่
เหมือนร้องเพลงมา
อ่า
featuring อ่ะนะวันนี้เราก็มีสาวมา featuring ด้วย
อ่าอ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวยังไง ฝากพี่ต้นว่าถ้าเกิดสงสัยตรงไหนก็ช่วยถามด้วย
ๆได
อืม
อาจจะเป็น้ในฐานะ
ครับผม
เป็นตัวแทนแทนลูกค้า
ได้
เราเป็นตัวแทนคนขาย
ใช่ครับผม
นะฮะ
ได้
วันนี้เรามาเสนอโปรโมชั่นนะครับนิสสันอัลเมร่านะครับ
อืม
2022 อันนี้เราได้ชื่อโปรว่าอะไรนะครับนะแบงค์
อ๋อโปรของเรานะครับผมก็เป็นโปรดีสี่แบบครับอืม
โปรดี4แบบนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรที่ 1 ก่อนเลย
ใช่ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โปรที่ 1 เราได้ชื่อว่าโปรดาวน์
อืม
5 step คุณเลือกได้นะครับ ผ่อนนาน 84 เดือนเช่นเดิม
ครับผม ใช่ครับ
เราก็จะมีดาวน์ 5 step ที่เราเซตเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ
กับหลายสถาบันการเงิน
อืม
คละกันไป
จริงๆโปรนี้นะครับเป็นโปรสำหรับ คุณลูกค้านะครับที่มีตังค์ไม่มากนัก
ไม่มากนัก
หรือว่ามีเงินน้อยนะครับแต่เงินน้อยในที่นี้เนี่ยมูลค่าของแต่ละคนนะครับมันตีไม่ได้ว่าอะไรคือน้อยอะไรคือมาก
ใช่ คือของท่านอาจจะน้อย แต่สำหรับผมเนี่ยเยอะ
ใช่ อ่าฮะ จริงๆแล้วคือยังไงเหมือนว่าบางคนคิดว่าเอ้ย20,000มันน้อยบางคนบอก0
แต่
บาทน้อยกว่า
ก็ว่ากันไป
บางคนบอก30,000ก็น้อย
จริงๆเนี่ยผมอยากพูดพอดีนะแบงค์พูดเรื่องนี้ดีมากเลยครับ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าโปรดาวน์ 5 step ของเราเนี่ยเราจัดขึ้นมาจริง
อืม
ๆ แล้ว
อืม
ไม่ได้เรียงลำดับความถูก
อ่า
แต่เรากำลังเรียงลำดับแต่ละไฟแนนซ์แต่ละโปรไฟล์ของลูกค้าที่จะไป
ใช่ครับ
ซึ่งเรามี 5 step เนี่ยมันดียังไง อย่างเช่นกรณี
อืม
ตอนนี้ยอดฮิตคือแบบฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท
อืม
ซึ่งผมอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเพิ่มอีกแค่หมื่นกว่าบาท แต่คุณได้ผ่อนถูกกว่าเยอะมากเลย
ใช่ครับ
คุณ save ดอกไปอีกหลายหมื่นบาท
ถูกต้อง
ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายขึ้นด้วย
ใช่ก็เป็นทางเลือกให้กับคุณนะครับ
นะคะ
อืม
เราก็เลยเสนอหลาย ๆ โปรให้เลือก
ใช่ครับถูก
เพื่อให้มันเหมาะสมกับโจทย์หรือเงินที่คุณมี
แล้วโปร0 บาทเรามีไหม
โปร0 บาทจริงๆจริง
ค่ะจริงๆ
ๆ แล้วมีแต่ว่าอย่างเงี้ย
เรามีเนอะโปร
ผมเริ่มต้นโปร step ที่1เนี่ย
อืม
ค่ะ
ออกรถ
อ่า
9,900 ซึ่งถามว่าออกรถ 9,900 เนี่ยดีกว่า0 บาท
อืม
จริงๆ พี่ต้นเพิ่มเงิน 10,000 ทอน100อ่ะแต่ผ่อนถูกลงไปเยอะมาก
อืม อ่า
ได้
ใช่ไหมฮะอย่างเช่น ถ้าออกรถ0 บาทในรุ่นนิสสันอเมร่า EL เนี่ยอาจจะผ่อนถึง 9,000 หรือ 9,000 กว่า
อืม
ดอกเบี้ยมันก็จะ
ถูกต้อง
สูงตาม
อืม
และผ่านก็จะยากขึ้นนะ
เนอะ
ใช่
ครับ คือเราคิดแล้วว่ามันไม่คุ้มเลย
อืม
เราก็จะบอกว่าสะกิดลูกค้าว่าลูกค้าครับ เพิ่มเงินสัก 9,900 แล้วผ่อนเหลือเท่านี้ดีกว่า0 บาทด้วย
ใช่ครับ
คุณได้รถแน่ ๆ ไม่ต้องไปเจอโปรทิปหรือว่าเขาเรียกว่าโปรขายฝัน
แล้วก็บางทีอาจจะไม่ขายฝันแต่ว่าเงื่อนไขที่มีเนี่ยค่อนข้างจะสูง
จริงๆ ผมประกาศไว้นะคลิปนี้เลยนะครับว่า0 บาทจริง ๆ แล้วเรามี
ได้
แต่ว่ามันไม่คุ้มเลย
ใช่
เราจึงเลือกคือตอนนี้เราสรุปมาให้แล้วเป็น5 step มันดีสุด
ให้คุณลูกค้าเลือกได้อืม
ใช่แต่ถ้าแบบยังยืนยันจะเอา0 บาท
ก็ทำให้
ก็เราก็ได้ทำได้แต่ก็
ทำได้แต่
เออ
ความ
คุณก็ต้องรับว่ามันผ่อนแพงกว่า
ยาก
ดอกเบี้ยมากกว่า
กว่า
อันนั้นคือประเด็นในเรื่องของเป็นเรื่องของจำนวนเงิน
ถูกต้อง
แต่ต่อไปมันก็จะเป็นเงื่อนไขว่าเราเข้าเงื่อนไข0 บาทได้หรือเปล่าด้วย
ใช่
อยู่ที่โปรไฟล์ลูกค้าเป็นหลัก
อืม ใช่
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ
เราก็เลยบอกว่าเรามาดูโปรที่หนึ่งว่า
นะ โอเค เรามาดูโปรที่1นะครับ
9,000 ครับ
โปรที่1เราเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าชื่อโปรดาว5 step คุณเลือกได้ผ่อนนาน 84 เดือน
อืมครับ
step ที่1นะครับ ออกรถ 9,900 บาทเท่านั้นเอง
เห็นไหมครับ
โปรนี้กระซิบบอกตรงนี้เลยครับว่าดีกว่าเดือนที่แล้ว 10,000 บาท
อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยเราเริ่มต้นดาว 19,900 เดือนนี้เราไม่ขายเท่านั้นแล้ว
อืมฮึ ครับ
เราลด